ไอ้
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ได้เวลาตุ้มโฮมมื้อเที่ยงนะคะ
น้ำยา ขนมจีน ไม่มี
ก็พักกินข้าวกันนะคะ มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยห่อข้าวมาด้วย
มามามาค่ะ
ซื้อมากระบอกความมาได้มากินกับข้าว
เฮ้ซื้อมะกระบอกมากินกับข้าวโคแล้วบอกมะกระบอกนะ
โคหรอวะ
โอ้โอ้กระตานี่
ไข่เอ้ยเอ้ย
อันต้นนั่งค่ะต้นนั่ง
ไข่เหรอเอ้ย
มันเป็นไข่ต้องเอาไปตาแดดไหมต้องเอาไปตาแดดไหม
จ้าฮะเป็นไข่เหรอ
ต้องเอาไปตาแดดไหมเด้อตาแดดแล้วมันก็กรอบกระเก่านะ
อันนั้นขนมจีน
มาค่ะเชิญค่ะ
ขนมจีนเอาโน่นเอาเอาจานเลยพี่ขนมจีนเพราะว่าถ้วยมันเอาไว้ตักแกง
เอาเจ้ามีลูกมาเสิร์ฟกับค่อยบ้าไหนบอกว่า
เอาแม่นบอก เออเดี๋ยวค่อยบาปแย่งใจเดี๋ยววันแย่งโยมกูบาปเด้อ
อันนี้เลยนี่เลยจ้าเด้อ
เอาไม่เขาปุ้นพร้อมบอกเลย
นี่
ช้อนมาช้อนไหม
นี่ไงช้อน
กำลังสิตำมาหุ้งมาดิเด้อ
เอาก็พ่อเดี๋ยวมือแล้วเนาะวันนี้เนาะเขามาอีกอยู่บ่นี้
เอาไม่เธอจะไปนั่ง
มาเขาเอาโต๊ะมาอยู่
เขาไปนั่งก็ได้เขาเฮ้ยย่างเขา
เชิญนั่งค่ะเชิญนั่งเลย
โอ้ยนะ
ถ้วยมีแค่สี่ลูก
เบียดกันหน่อยนะ
ถ้ากินตำหุ้งซะก่อนนะ
ตำแป๊บเดียวคันเฮามียะจักก็เฮาขูดเอาก็ได้มันอย่างไวมาค่ะ เชิญเด้อ
จานเต้านะ
ปุ่นอยู่นะ
ยกไปข้างนอกมันก็ได้ค่ะ
เออบอลแล้ว
รถนั่งรถก่อน
เดี๋ยวรอรอไอ้ถ้วยใหญ่เขาจะมามันมีต้มใหญ่หลายต้มอยู่
ย่าที่ค่ะ
ช้อนยาว อันนี้ต้มขาหมู
คนมาไหมเอายังขอบคุณบ่เอออัน
เขามานั่งที่โกนเขามานั่งที่กินนัง
นี่นะตรงนี้ก็ได้
โอ้ยสีล่างมือบอกให้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้วยหนึงกำลังล้างถ้วยหนึง
กูเห็นแต่น้ำกูเห็นแต่น้ำไปว่ามันไทยบ้านได้มาใส่กับดะอันหนูวะโบแม่นแต่น้ำมาวัด
เจ้านี่นะ
ก็ใส่อันสุดคักแท้นะมาใส่กับดักหนูอะจะนั่งเหรอจะนั่งมาวัด
หาอันหาจานเบาบางก่อน
จานเบาๆนะป้าบานจานเบาๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งเลยค่ะผู้ใหญ่อ่ะข้าวเหนียวข้าวเหนียวฮะข้าวสวยในหม้อเดี๋ยวยายกให้ฮะมาผู้ใหญ่มาเนี่ยยกเอาไปไว้ตรงนี้
อร่อยก็บอกว่าอร่อย
ไม่ไม่ไม่ อะอะยกไปนั่นแหละยกไป
บอกว่าไม่อร่อยนะ
เออ
ห้ามบอกว่าไม่อร่อยนะคะ
ถ้าอร่อยก็บอกว่าอร่อยนะครับก็แค่นั้นก็จะรู้กันว่า
อร่อยทุกอัน
ไม่
อร่อย
เลย
อร่อยก็บอกว่าอร่อยนะคะ
จิ้ม
คนทำก็ว่าอร่อยแล้ว
เออคนทำก็สุดฝีมือแล้วล่ะเออ
มือแล้ว
เมื่อนั้นไปเงื่อนไปเงื่อนคุณนายมันโอ้ยบ่มี อันนั้นบ่บ่มีอันของหวานกินบ่วะมันเหลือได้กินทุเรียน
มาเลยยังช่วย มามา
ไอ้เวียดว่าทุเรียนอยู่ในตู้เย็นไปเอาทุเรียนมากิน
เดี๋ยวปันจะเอาแกงอะไร ต้มปลาแล้วต้มขาหมู
แซ่บอยู่ค่ะ
ขาหมู
นะคะกับข้าวของเรานะคะ
ก็เอาทั้งสองต้นแหละ
มีทั้งต้มปลามีทั้งต้มขาหมูนะคะ
กินข้าวเจ้า มันร้อน
เสื่อมบ่
เดี๋ยวเราต้มปลาด้วย
ได้แล้วได้แล้ว
มีน้ำจิ้มไหมป้าไทยบ้าน
ไม่ได้มีนะ
ไม่มีน้ำจิ้มเลย
คนไทยเขากินไม่มีน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอะไรอ่ะ
เอาน้ำแจ่วนะตำแจ่วนะ
อ๋อ ไม่มีทำพริกป่นเลยถ้าจะทำ
เออ ถ้าถ้าถ้ามีบ้านค่อยนะก็จะมีแจ่วนะ
โอ้โอ้ยมะนาวอะไรลูกใหญ่โตขนาดมโหฬารขนาดนี้ มีหัวไหมป่า
มีเยอะแยะเต็มหม้อเนี่ย
เออต้องถามว่าใครชอบหัว เพราะว่างั้นเดี๋ยวย่าชี้กินหมดเออ
อย่าชอบเลยหัวน่ะ
เออ
อย่าชอบเลย
เออ
อ่าตักเอาอีกนะอีกสามอย่างนี้เลย
เอาเขาว่าจะตำมะละกอนะ
ยังยังหั่นอยู่เลยนี่ยังซอย
เขาเขาเห็นต้มปลาตำนี่เขาเลยไม่อยากกินแล้ว
ขอต้ม
ต้มเลยค่ะ
ตำแจ่วก็ได้ เออตำแจ่วก่อนยะตำแจ่วซื้อหอมก่อน
อร่อย ใช่
เอาที่เลิกอันนั้นเฮาเด้หอมเฮาหมดบ่
คอนเทนต์นี้มีเล่นตลอดคอนเทนต์นี้มีเล่นตลอดนะ
ตกลงเป็นไง
เป็นไงบ้างคะอร่อยไหมคะ
เปรี้ยว
นี่นี่มาแล้วมายืนมายืน
ไปกินน้ำยาขนมจีนอร่อยไหม
ไม่นึกว่าพี่แอนจะทำกับข้าวอร่อยขนาดนี้
นี่ ถ้าไม่อร่อยก็บอกว่าอร่อยนะ
เอ๊ะ
ชมภาพกว้างๆนะคะ
ตำแบบแบบโลกๆลนๆ
ตุ้มโฮมอย่างอบอุ่นนะคะ มื้อเที่ยง
ตำแป๊บเดียว
ขนาดขนาดทำลกๆลนๆนะนี่
นะคะ
ยี่สิบนาทีขนมจีน
ยังอร่อยขนาดนี้
ทำข้าวอร่อยขนาดนี้จะหาแฟนให้พี่
วันนี้ต้อง
ค่ะเดี๋ยวแม่ดาตำแจ่ว
จะหาแฟนให้หา
วันนี้
ก่อนเด้อ
แฟนให้
หาแฟนให้ป้าไทยบ้านเหรอ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ฮะ
มันจะหาแฟนให้
เอาเลย
เอาเลย เอาเลย
เอานะ
เอานะไม่ใช่ไม่เอา
เอาที่ว่ามีบ้านมีรถ
มีนี่ด้วยนะแม่ มีนี่ด้วยนะ
มีนี่ได้ไหม
เอานี่ไม่เอา
โอ้นี่ไม่เอา
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวป้าไทยบ้านดูแลมี
มือ
ผมมีพี่ชายคนหนึ่งเป็น
มือมือ
ผมมีพี่
มี
มือ
ผมมีพี่ชายคนหนึ่งนะครับ
บ้านมีรถ
แม่มีพี่ชายคนหนึ่งเป็นผู้ช่วยอยู่บ้านนนไทย แต่มีเขาแกล้งไอ้ตายไปแล้วสอง
เราจะหาคนที่สามนี่ใช่ไหม
ไม่รู้ใคร ไม่รู้ไม่รู้ใครจะเป็นคนที่สามไงเอาหยอกๆนะครับหยอกๆนะหยอกๆครับ
แต่แต่เอาจริงไหม
เอาจริงครับเอาจริงเอาจริง
อะไรบ้างใกล้จะเป็นคนที่สาม
โอ้โห
ก็มาอยู่เด็เต็มถุง
อืม
แกไม่กินผงชูรสย่าแกกินผงชูรสแกบวม
เออ
อืม
ไม่เพราะเพราะอ้วนไม่มาอ้วนไปข้างนอกแล้ว
เหรอภาษาเหรอ
อันจ้างคนอันตัดบ่อัน
เราต้องมากินขนม
เดี๋ยวงานบุญที่บ้านทำกับข้าวจะให้พี่แอนไปทำให้ทาน
แต่ถ้าคนอีสานเขาชอบกินแบบ
ไม่เย็นเนาะ
มันจะได้กินเหรอ
ไม่เนียนมาก
เดี๋ยวยกให้ย่านะว่าไปเก็บต้นปอเทือง
ออกข้างข้าง
เก็บจริง ๆ นะ
ข้างจาน
ป้าแตนที่เก็บ
ข้างนอกข้างนอก
นี่อะไรนะ
จริงไหม
เก็บไว้ก่อน
ตอนลงแท้
เอาก็ได้เนาะปล่อยไว้แล้วแหละ
จำได้
พี่มันเป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ยเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันไม่แก่
อ๋อโอเค
มันอ่อน เหยียบได้เลยค่ะ รถเหยียบได้เลย
เอาน้ำแข็งมาแล้ว น้ำแข็งมาแล้ว
ว้าว ถังน้ำแข็งเรามาแล้ว
น้ำแข็งมาแล้วเหมือนรถมาลำรถมาลำมาบอกมาลำมาแล้วมาลำมาแล้ว
ดีใจน้ำแข็งมาแล้ว
รถหนังแต่ก่อนเมื่อก่อนตอนเด็กๆอะ
ดีใจมากเลยรถน้ำแข็งมา
เมื่อก่อนตอนเด็กนะพี่
บ่ปั่นนะสอนแล้วเห็นทางเห็นรถอันน้ำแข็งคันเจ็บใจแล้ว
จะมีหนังมาฉายที่หมู่บ้านใช่ไหม เป็นเด็กอะวิ่งรถรถหนังวิ่งผ่านดีใจฮะจะได้ดูหนัง เออวิ่งวิ่งตามหลังรถอะ
เอาถังมาลงกี่ถังก่อนนะสี่ถังห้าถัง
ของเฮานี่เด้ของเฮา ของเฮาเดี๋ยวจะเอาลงภาษา
ก็ลงมาก่อนทั้งหมดอะลงสิบกว่าถังยี่สิบถัง
ไม่ต้อง bye bye เลยไม่ต้อง bye bye เลยไหนดูหน้าหน่อยขอดูได้ไม่เจอนานเลยนะ
เอาเกลือมีดด้วยเนาะหมดแล้วที่เราไม่เชื่อมีดมันเกาเงาเลยอืมโอ้ยพูดถึงว่าเอง
เอาตามไปเลย
ความจำความจำเขาไป
เมื่อวานตำแซ่บแซ่บเมื่อวานละเมื่อกินแกงทำไมกับข้าวตำหน่อยเดียว
อีเบ๊ะนั่นแหละเสื้อขาวลมอยู่บ่หรือไม่ยาก
นุ่งน้ำเดียวอยู่ประจำ
ไปกินก็ไอ้ก้อย
เสื้อขาวก็คือสิ้นมีบอก
ใครจะรำป้อมเหรอฮะฟังผิดหรือเปล่า
บอกว่าเสื้อขาวก็สิ้นมีบอก
เสื้อขาวกับสิ้นอะไรย่า
เดี๋ยวแม่มือหาไผ่ดินมาจากมาเฮ้อมือหาไปได้มืออีกแล้วก็เปิดรถก็ไปกับมา
พรุ่งนี้ก็ห้าสิบ
เอาต้มให้เลยที่บ้านนี่
ห้าสิบกว่า
หกสิบสองไม่ใช่เหรอ
เออหกสิบสองคนเนาะ
ใช่ใครจะมายกมือขึ้น
มาหมดนี่แหละทุกคนนี่ต้องได้รับ
อยู่ในเนี้ยมาหมดเลยจดชื่อเลย
ค่าตัวแพงนิดนึงเนี่ยค่าตัวแพงนิดนึงนะ
มานี่แหละต้องได้รับทุกคน
เออลำเมื่อไหร่อะ
พรุ่งนี้หกสิบสองคน
โอ้มันไม่พอนะนี่
ไม่
มันไม่พอหกสิบสองนะนี่
เดี๋ยวเอา
ตอนเย็น
บ้านตอนเย็นมาไหมบ้าน
ไม่ไม่ดูก่อนว่าเจ้าภาพเขาจะมาถึงตอนไหน เดี๋ยวโทรนัดเจ้าภาพเพิ่นมาเอง
เมื่อไหร่พรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวจะพามานะปุ๊ยังไม่ได้บอกเลยให้เตรียมไว้เก้าคน
วันนี้เหรอคะ
บ่ายตอนนี้เขาเข้ากกอก
ตอนนี้นะ
เก้าคนก็ไม่นานนี่
มีผลไม้มีอะไรไหมคะพี่ใหญ่
ไม่ไม่รู้แต่เราจะต้องน่าจะต้องมีไว้
แต่ผลไม้น้อยถ้ามีเยอะก็จะไปซื้อ
คุณยายออกซี่นี่แหละรู้จักอยู่
อยู่ที่ไหน เยอรมัน
ไม่รู้เหมือนกันแกทำยูทูบพร้อมกันกับหนู
เหรอชื่อชื่ออะไร
แค่คุณยายออสซี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ไม่ได้ก็เป็น
ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้อยู่เยอรมัน
เข้าไปยังเข้าห้าม
คนนี้เหรอคะ
เนี่ยที่มามาเนี่ยประเทศนอกหมดแต่เราก็ไม่รู้แต่แต่มีเออเสียงให้คล้าย
แต่
นะ
ไม่ได้หาย
จะผ่านพี่ลาวันมา
เขาเกี่ยว
พี่ลาวันไม่ได้มาวันนี้ไลน์มาบอกว่า
ประกัน
ผัดไทยครับเราได้ไว้มายี่สิบสามสิบคน
ตรงนี้ต้องการ
มีไหมพี่เขาบอกมีมาเลยนี่มาเยอะๆทุกวันเลย
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เออ
ทำให้พี่ดูก่อนไหม
ทำไมไม่กินอ่ะเดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงนะ
ผ่านไหม
อร่อยไหมคะ กับข้าวมื้อเที่ยง
นี่เป็นพี่ นี่เป็นพี่ นี่เป็นน้อง
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้
ก็ดูหน้าดิ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
พี่ครับกับข้าวอร่อยมากเลยครับ
กินนมเจนกับข้าว
อ๋อ
ขอบคุณครับพี่แอน
กินขนมจีนกับข้าว
เดี๋ยวมีงานบุญ
ขอบคุณ
โอ
ที่บ้าน
ป้าไทย้บ้านค่ะ
ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีงานบุญที่หมู่บ้านจะไอ้จ้างพี่แอนไป
เดี๋ยวรอ ส้มตำ
คนอ้วนนะนะ
ทำกับข้าวให้ทานนะ
เอ้า
เอาอีกแล้วนะขอบคุณเจ้าภาพนะคะ
อร่อย
เจ้าภาพต้องบอกเจ้าภาพ คุณป้ายุพาอยู่ฮ่องกง
อ
คุณป้ายุพาอ๋ยู่ฮ่องกงค่ะ
อ ป้ายุพาอยู่ฮ่องกงเด้
คุณ คุณยุพาฮ่องกงค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่ยุพาขอุบคุณนะครับ
อสาธุสาธ ขอบคุณนะคะที่เลี้ยงกับข้าวนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ทุกคนนะคะ
สำหรับค่าขนม